พูดกับว่าไม่ได้จะแตก
ผู้ใดตรวจ
นี่ล่ะ เนี่ย
มันมีอะไรลูกทำไมไม่กิน ฮะ มันมีอะไร
งาน
แครอทเหรอ
ไม่เอา พี่บอกว่าไม่เอา
เอออย่าเถียงกันนี่ก็ไม่ต้องเอาไปให้วันใหม่วันใหม่ไม่เอา
เอา
ไม่หนูจะให้
เอา อันนี้ก็ เนี่ย
เอาใส่นี่นะ
เศษมา
มันไม่
ถ้าไม่กินเอาใส่นี่
ยังไม่ได้กินน้ำเล
เอ
ย
อแบ่งกันกินแบ่งกันกิน
ตอนแล้วที่นี่เป็นหวัด แม่แพรหนูไม่ชอบกินผัก
ไม่กินก็ไม่ต้องกิน
ก็ไม่ต้องเอาผักไงลูกนี่ หนูก็กินแต่แบบนี้เนี่ย
ต้องกินผักจะได้แข็งแรง
ไม่กินก็เอาใส่นี่นะ
ต้องกินผักจะได้แข็งแรงใช่ไหม
เออกินใครกินก็ได้แข็งแรงใครไม่กินก็ไม่ได้แข็งแรง
แม่ต้องกินผักจะได้แข็งแรง
กินเลย
แม่ต้องกินข้าว
เออกิน
แม่ต้องกินข้าว ผักนี่ลองกินแล้วมันอร่อยผักอร่อยมันจะตายใน มันไม่อร่อย
ผักอร่อยจะตาย
ผักอร่อยมันจะตาย ไม่เห็นมีอร่อยเลย ผักอร่อยมันจะตาย
ไหนถ้าผักอร่อยทำไมนี่ไม่กินล่ะ
กินอยู่ เอานี่น้ำมันใหม่นะ
ไม่กิน
เอา จะกินน้ำอะไร
ไม่เอา
เอา
ใครอยากเล่นบ้าง
ไม่กินน้ำนี่เหรอเอาแล้วลุงจะกินน้ำไหนอะ ฮะ
ไม่เป็นอะไร
ไม่กินเหรอ เอา เนี่ยน้ำพ่อเอามาให้ กิน
นี่ตอน
ถ้าไม่กินอันนี้ก็ตักออกใส่นี่
ที่ชอบกินผัก
เออไม่กินก็ตักออกลูก
เอาออกสิ
ก็หยิบออกเออมันแข็งมันกินไม่ได้หรอก
มันแข็ง ถ้าอยากกินผักก็ยัง
เออเอาใช้ช้อนสิเออนี่แม่ทำให้
แตงกินไหม
พี่
แตงกินไหม
แครอทกินได้อยู่หรอกนะแครอทกินได้ไหม
ใช่
เออแครอทกินได้ผักใบเขียวหนูก็ต้องกินนะรู้ไหมถ้า
ตัวนี้ด้วย
เออเอาตักกินทีนี้เอานี่
มันไม่เลอะมันเค็ม เอาไปเช็ดมันเทนี่เอา
เร็ว เร็วๆถ้าไปโรงเรียนไม่ทันเพื่อนนะ เนาะวันใหม่เนาะอย่างวันใหม่ก็กิน
กินแข่งกัน
อันนี้เอาไปเก็บก่อน
เอาไปเก็บก่อน
อันนี้เอาไปเก็บก่อนยังไม่ให้ใครกินทั้งนั้น
ใคร
ไปเอาทิชชู่มานี่ แม่จะเช็ดไป กินลูกกิน
ทิชชู่เปียกเหรอ
เออทิชชู่เปียก กิน
ทิชชู่เอาไว้เช็ดตีนให้เนเน่
เออ กินนี่เป็นไรถึงจะได้เช็ด
นี่สกปรก
เหรอต้องเช็ดใช่ไหม
เพราะว่ามันเชื้อโรคลงไป
อืมเชื้อโรคมันลงไปอยู่ตีนนั่นเหรอ
ใช่เพราะว่ามันจะนอนไม่ได้เลย
อ๋อก่อนนอนต้องเช็ดใช่ไหมอืม
ก่อนนอนไม่เช็ด ใคร
กิน
ไม่ซักผ้ามันโดนตี ต้องซักผ้าก่อนนอนนะวันใหม่ ไม่ซักก็เหม็นผ้าก็เหม็น ผ้าของวันใหม่ก็เหม็นนะ ให้ผ้าวันใหม่เหม็นเลย
ผ้าอะไร
ผ้าวันใหม่นั่นแหละ ผ้าวันใหม่ให้เหม็นเลย
มันไม่เหม็นหรอกลูกแม่ไม่เทพซักให้วันใหม่อยู่
แม่ขอดมหอมด้วย
อืม เป็นเพื่อนกันต้องรักกันรู้ไหมคะอย่าทะเลาะกัน
ทำไมเปิดเสื้อให้ดู
ไม่เล่นไม่เล่นลูก
ไม่เล่นค่ะ
หน่อย
กินข้าวก่อน
เปิดเสื้อให้ดูหน่อยดิ
ไม่เปิดหรอกเดี๋ยวเขาเห็นนม
เปิดอะไร เปิดนม
เอานี่แม่ทำไว้ให้แล้วหนูกิน ทำเออ เอานี่เนี่ยเอานี่กินเร็วๆเป็นคนแก่เลยทีนี้โอ้
ไม่ดูนะ
เดี๋ยวเสื้อมันยืด เคี้ยววันใหม่อ่ะ
อบ อบ นี่เป็นอบ
โอบอะไร มันกบเหรอ
โอ้บริษัท อบ
กินลูกกิน
กิน
นี่เป็นกบ
อ๋อผู้ใดเอาสวามาเขียนโตแล้วมาเนี่ย
นี่นี่
ฮะ
นี่นี่
นี่เหรอ เอาสวาไปเขียนโต๊ะเหรอลูก
ใช่
กินข้าว
เอา
มันเด็กหน่อยบ่ทันนอนอยู่พี่น้อง จักสิป้อนกับหยังก็เลยไป แม่เพิ่นได้พาไปซื้อข้าวผัด
แม่หนูหิวน้ำ
หิวน้ำไปเอาน้ำมาไป
นี่ไง
ปูที่นอนไว้แล้วบ่นอน
ไม่ จับกินนั้น
จะใส่เกี่ยวอีหยังมาจะใส่
โอ้ได้แก้วไอติมมา
ว่าได้กินไอติมเด้ ไอตะเกียว
ก่อนโคก โคก
ไอติมบ้านเฮาบ่มีดอกจั่งซี้
โคก โคก ค่ะ
มีแต่อยู่ในห้างนั่นล่ะ ไอติมจั่งซี้ ไอติมห้างตั่วนี่
นี่บ่ บ้านเฮามีขายอยู่บ่
โว้ยบ้านเรา
เปิดได้ละลูก
บ่มีดอกมีแต่ไอติมพ่อใหญ่
แม่หนูห้ามเปิดเอง
พ่อใหญ่หยังเกาะ
ถ้าเปิด
มันมีอย่าง
เองได้
มีดิ
เออมีแต่ไอติมพ่อใหญ่ฤทธิ์นั่นล่ะ
ไม่กิน
ไอติมนี่ไอติม
แหละ
เดลิครีมบ่
น้ำก็ไม่กิน
ฮะ
ป้อนข้าว ลูกๆ
ไม่อยากได้กิน
ฮะ
ชอบกินเลยอ่ะ
โอ้ยไปที่กินเขาค้ำนำกินเว้ย
ไม่เอาแครอท
แครอทก็ต้องกิน ถ้าเด็กๆคนไหนไม่กินแครอทกระต่ายก็จะมาหา
ดูนะ
เออ
โอ้เอาอ่อนเอา
อยากเปิดบ้านเนี่ย
กินพริกด้วย มาเดี๋ยวพี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นลูกมันเหม็น
เป็นพ่อเปิดคุณเด้อเพราะว่าลูกใหญ่ตัดยานะคุณ
ไม่ขอดมหน่อย
ยุ่งมัน แปลก
อีมันเป็นมะนาว มันเป็นมะนาว มันเป็นมะนาว มันเป็นมะนาว
เดี๋ยว
ยงหัวเราะมันเขามันสิแคบ
กัดกล้อง
ไม่ไหวรู้นะ
เวลาอีหลากินเนาะอีหลาอย่ากัดกล้องได้
ไม่ไหวรู้
อีหลาอ่ำเอาโลด
ไม่ไหว
หัว เออวางไว้
ไม่ไหว ดู
นี่มา
ดอกข้างนอก
อย่าออกไปนะลูก
มันร้อน ไปทำงานก่อนเดี๋ยวมากินข้าว
กินแล้วนอนเด้อ
พี่น้อง
กินบ่
ไปกินแล้วก็สิเอานอนครับ
ไปทำงานก่อนไปนอน
มึง
มานอนบอกนี่
มานอน
ไปก่อนครับ
ไปทำ